One and Million 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ TWICE กันกับการ comeback ครั้งใหม่นี้นะครับกับอัลบั้ม BETWEEN One and Two นะครับหลังจากที่มีการปล่อยตัวโปสเตอร์แรกสำหรับการ comeback ของ TWICE นะครับแล้วก็ปักวัน comeback ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะครับ TWICE นั้นได้มีการปล่อยตัว Tracklist นะครับแล้วก็อัลบั้ม Preview นั้นออกมาให้พวกเรานั้นได้ติดตามกันแล้ว ว่าจะมีคอนเทนต์เนี่ยปล่อยออกมาวันไหนบ้างและจะเป็นอะไรกันบ้าง ซึ่งตัวอัลบั้ม Preview แล้วก็ Tracklist นี้นะครับก็จะเป็นการเปิดเผยว่าอัลบั้มนี้เนี่ยจะมีเพลงอะไรกันบ้าง ชื่อเพลงอะไรกันบ้าง และก็จะมีทั้งหมดด้วยกันกี่เพลงนะครับสำหรับอัลบั้ม BETWEEN One and Two ของ TWICE นะครับก็จะมีเพลงด้วยกันทั้งหมดอยู่ เจ็ด เพลงด้วยกันนะครับซึ่งเพลง title หลักของอัลบั้มนี้เนี่ยก็จะมีชื่อเพลงว่า Talk That Talk นะครับและก็ตามมาด้วยเพลง B-side อันดับที่ สอง ของอัลบั้มนี้นะครับที่มีชื่อเพลงว่า Queen of Hearts และเพลงลำดับที่ สาม นะครับในเพลง B-side ก็มีชื่อเพลงว่า Basics และก็ตามมาด้วยเพลงอันดับที่ สี่ ที่มีชื่อเพลงว่า Trouble และก็ตามมาด้วยอันดับที่ ห้า นะครับที่มีชื่อเพลงว่า Brave และก็อันดับต่อไปเพลงอันดับที่ หก ชื่อเพลงว่า Gone อันดับที่ เจ็ด เพลงสุดท้ายของอัลบั้มนี้นะครับมีชื่อเพลงว่า When We Were Kids นะครับอัลบั้มนี้เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ เจ็ด เพลง โดยมีเพลง title หลักที่ชื่อว่า Talk That Talk นะครับซึ่งชื่อเพลงแต่ละเพลงในอัลบั้มนี้เนี่ยก็น่ารักมากๆเลย แถมตัวรูปภาพที่ปล่อยออกมาสำหรับ tracklist เนี่ยก็น่ารักมากๆ สีสันสดใสตามสไตล์ของวง TWICE นะครับ แถมยังเป็นสีประจำวงอีกด้วย เป็นเหมือนรูปภาพที่อยู่บนกระดานนะครับ เป็นการจัดบอร์ด แล้วก็มีโต๊ะเอกสารหรือว่าโต๊ะเขียนงานเนี่ยวางอยู่ด้านล่าง มีทั้งแฟ้ม มีทั้งดินสอแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ และอัลบั้ม preview ที่ทาง TWICE เนี่ยปล่อยออกมานะครับ ก็เป็นรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับอัลบั้มครั้งนี้นะครับที่จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ สี่ ปก สี่ เวอร์ชันด้วยกันสำหรับอัลบั้มครั้งนี้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ สี่ ปก สี่ เวอร์ชันด้วยกันเวอร์ชันแรกนะครับนั่นก็คือ Archive Version ตามมาด้วยเวอร์ชันต่อไปนะครับกับ Cryptography Version และเวอร์ชันที่ สาม นะครับนั่นก็คือ Pathfinder Version และก็เวอร์ชันสุดท้ายนะครับอีกหนึ่งเวอร์ชันก็คือ Complete Version นั่นเอง ซึ่งแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็มีความเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกันกับอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในออฟฟิศหรือว่าสำนักงานเลย เหมือนจะเป็นคอนเซปต์ของ TWICE นะครับกับอัลบั้มนี้ ซึ่งตัว Tracklist เนี่ยก็มีอุปกรณ์ออฟฟิศต่างๆที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานเช่นเดียวกัน มีความน่ารักแล้วก็มีความเก๋กูดมากๆเลยนะครับกับอัลบั้มนี้ นอกจากนั้นเนี่ยอัลบั้ม Preview ก็ยังมีอะไรอีกมากมายเลย ให้พวกเรานั้นได้เห็นนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของอัลบั้มนี้ว่าจะมีอะไรกันบ้างในแต่ละเวอร์ชันไม่ว่าจะเป็นตัว ซี ดี อาร์ นะครับที่แต่ละปกเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป โดยมีสีของแผ่น ซี ดี ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีตัว box นะครับที่บอกว่าน่าจะเป็นกล่องอะไรบางอย่างแต่ละเวอร์ชันก็แตกต่างกันไปอีก และก็ยังมี Polaroid Photocard นะครับแบบ เก้า แผ่นเลย และก็ยังมีตัว Cross Code Postcard นะครับที่ยังไม่ได้เปิดเผยมาว่าจะมีใครกันบ้าง แต่บอกว่า Random one out of nine นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีตัวฟิล์ม photo sticker อีกที่ก็เป็นการ random เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นก็ยังมี Message นะครับ photocard ก็ random อีกเช่นเดียวกัน และก็ยังมี Heart Glass นะครับที่มี หนึ่ง แบบให้สะสมกันนะครับในอัลบั้มครั้งนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีตัว random เพิ่มมาอีกนะครับอย่าง Float Poster แล้วก็ photocard นะครับที่เป็น random ซึ่งตัว photocard เนี่ยก็จะมีการ random แบบ five out of forty-five เลยนะครับ เรียกได้ว่า random กันแบบจุกๆ random กันให้สะใจ random แบบ random ไปเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับทุกคน TWICE เนี่ยเขามีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ photocard set นะครับกับโปสเตอร์ที่เฉพาะ Pre-order only เท่านั้น หากใครเนี่ยที่สั่งหลังจากที่หมด Pre-order ไปเนี่ยก็จะไม่ได้รับในส่วนของ photocard set แล้วก็ตัวโปสเตอร์ฉบับพิเศษนี้นะครับ ซึ่งตัว photocard set เนี่ยก็จะมี สี่ แบบ สี่ type ด้วยกัน แล้วก็ยังมีโปสเตอร์นะครับ สี่ type เช่นเดียวกันเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ ใครที่อยากได้ตัว Special หรือว่า Pre-order only เนี่ยก็ต้องรีบสั่ง Pre-order กันเลยนะครับสำหรับอัลบั้มของ TWICE ใน BETWEEN one and two นะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดของอัลบั้มของ TWICE นะครับที่ปล่อยออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกัน แต่ว่ารูปภาพหรือว่าคอนเซปต์ต่างๆของแต่อัลบั้มนั้นก็ยังไม่ให้เห็นนะจ๊ะ ไปลุ้นเอาในวันหลังเด้อสาว และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Tracklist and Album Preview นะครับของ TWICE ในอัลบั้มใหม่มินิอัลบั้มชุดที่ สิบเอ็ด นะครับกับ TWICE BETWEEN one and two นั่นเอง ใครที่เป็นแฟนคลับของ TWICE นะครับเหล่า Once ทุกคนเนี่ยอย่าลืมรีบสั่งซื้อรีบสั่งจองรีบสั่ง Pre-order อัลบั้มกันนะครับ จะได้ไม่พลาดสำหรับตัว Pre-order อัลบั้ม Only และก็อย่าลืม support สาวๆ TWICE นะครับกับการ comeback ครั้งนี้ในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ มารอลุ้นแล้วก็มารอเป็นกำลังใจให้กับการกลับมาอีกครั้งของ TWICE กันนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดติดตาม OMK KPOP ไปด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อันยอง